ครอบครัวบีมกวีเคลื่อนไหวหลังมีดราม่าแฟนคลับคว้ามือน้องธีกลางงานเรียกได้ว่าทำเอาเกิดดราม่าขึ้นไม่ได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปจังหวะที่บีมกวีออยอติพรได้พาลูกแฝดน้องทีน้องพีเดินพรมม่วงเข้ามาในงานและมีแฟนคลับเอื้อมมือข้ามเชือกมาจับน้องธีซึ่งงานนี้น้องธีก็เกิดอาการตกใจและได้สะบัดมือทิ้งทันทีโดยมีชาวเน็ตที่เข้ามาดูและวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายคนอื่นเขายังกรี๊ดบีดน้องแบบห่างๆได้เลยอย่ายื่นมือมาจับน้องเลยน้องตกใจไม่ควรไปจับน้องเขานะคะยังเด็กนางยังแยกไม่ออกใครติดตามจะรู้เลยว่าเฮียเขารักสะอาดมากนิดหน่อยก็เช็ดมืออีกอย่างไม่สมควรอยู่แล้วน้องตกใจอยู่ๆเอื้อมมือมาจับรักเอ็นดูไม่ควรทำแบบนี้นะครับล่าสุดทางด้านบีมกวีได้ออกมาไลฟ์ซึ่งช่วงหนึ่งของการไลฟ์ได้มีการเคลียร์ประเด็นดราม่าแฟนคลับเอื้อมมือไปจับน้องทีจนตกใจโดยทางด้านออยอติพรก็ได้กล่าวว่าคือออยว่าอย่าไปพูดเยอะสงสารน้องคนนั้นที่เขาโดนดราม่าเขาตั้งใจจับแต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงด้านคุณย่าก็กล่าวเสริมว่าโอ้ยเล็กน้อยเด็กเขาก็คงรักสะอาดห่วงตัวอย่าไปใส่ใจอย่าไปพูดเยอะตอนนี้เขายังเด็กอยู่เดี๋ยวโตขึ้นก็จับได้นี่เขายังเล็กเขาไม่รู้อะไรหรอกและเมื่อทางด้านบัวสโรชาน้องสาวบีมกวีถามว่าเกิดอะไรขึ้นทางด้านบีมก็ได้เล่าให้ฟังและทางด้านบัวสโรชาก็ตอบว่าก็คือว่าขนาดโกบัวพิธียังผลักออกเลยเพราะว่าไม่คุ้นเด็กๆเขาก็จะแบบนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นการป้องกันตัวเองของเด็กซึ่งจริงๆแล้วเป็นวิธีที่ถูกต้องมากๆเลยนะเพราะไม่งั้นถ้าลูกเราอยู่ดีๆให้ทุกคนจับให้กอดก็อันตรายจับไปกับใครก็ไม่รู้ซึ่งท้ายคลิปบีมกวียังได้ขอโทษพี่แฟนคลับคนนั้นที่อาจทำให้เสียความรู้สึกและยังบอกอีกว่าเจอกันก็โบกมือทักทายกันได้ในช่วงไลฟ์สดต่างก็มีชาวเน็ตที่เข้าฟังเข้ามาชื่นชมกันอย่างมากมายว่าครอบครัวบีมกวีมีทัศนคติที่ดีมากขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ